สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเจอกันกับข้าวนอกนาอีกแล้วเจอกันในรถค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์เช่นเคยกับพี่น้อง เจอกันในรถ ข้าวนอกนามานั่งอยู่ในป่าค่ะ เมื่อกี้ไปร้านเอเชียซูเปอร์มาร์เก็ตมา ก็เลยได้ลำไยมาค่ะพี่น้อง มานั่งกินลำไยในป่าเงียบดีค่ะ ก็เลยเออคิดว่า มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งอะเป็นประสบการณ์จากประสบการณ์ของตัวเองของของประสบการณ์ของข้าวนอกนาเลยนะคะพี่น้อง ก็เลยอยากมาเล่าต่อให้พี่น้องฟัง มันเป็นมันอะไรอ่ะ มันต้องระวังอ่ะนะชีวิตนะ เวลาอยู่กับใครหรือยังไง เวลาเจอใครอะไรอย่างเงี้ยนะพี่น้องนะจำได้ไหมคะตอนอ่าเออนะข้าวนอกนามาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นี่อ่ายี่สิบเจ็ดปีแล้วนะคะพี่น้องยี่สิบเจ็ดปีแล้ว ตอนข้าวนอกนามาใหม่ๆ ตอนปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้านะคะพี่น้องหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าข้าวนอกนาก็มาที่อพาร์ตเมนต์นะ ตอนนั้นอดีตสามีอ่าอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของเขาอพาร์ตเมนต์ไม่เล็กอะขนาดกลางๆอะค่ะพี่น้องค่ะก็อพาร์ตเมนต์อะแล้วทีนี้พอนั้นข้าวนอกนาก็ท้องนะ พอมาอยู่ได้สักเจ็ดแปดเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็ท้องตั้งท้องตั้งครรภ์มีน้อง แล้วทีนี้พอนั้นพออืมลูกเกือบจะคลอดนะอ่าตอนนั้นก็เร็วเร็วมากเลยจัดการหลายเรื่องค่ะพี่น้องค่ะลูกเกือบจะคลอด อดีตสามีก็ว่า เออ เราไปหาบ้านหลังใหญ่ๆอยู่กันดีกว่า ลูกจะได้วิ่งเล่น มันจะมีสงมีสวนอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ไปหาบ้านใหม่อยู่ อ่า ไปหาบ้านซื้อบ้าน เป็นห้องแถวนั่นแหละ เป็นห้องแถวนั่นแหละบ้านอะแต่ห้องแถวมัน มัน มันหลังใหญ่นะพี่น้องมันใหญ่ ไม่ใช่ห้องแถวทาวน์เฮาส์นะทาวน์เฮาส์แต่มันหลังใหญ่ ใช่มันใหญ่ มันใหญ่ ตอนนั้นก็ซื้อ เออก็ ก็ ก็ราคาสูงอยู่นะ สาม สาม สามแสนกว่าเคลเดนตอนนั้นอะตอนนั้นอดีตอดีตสามีตอนเจอกันก็เขาอายุยี่สิบเก้าข้าวนอกนาเขาอายุสามสิบค่ะพี่น้อง บังเอิญเรามาอยู่เรามาซื้อบ้านก็เลยมาเจอเพื่อนบ้านคนโน้นคนนี้คนนั้นใช่ไหมล่ะ มาเจอเพื่อนบ้านไทยคนหนึ่งเขาอายุยังไม่ถึงสิบเก้าปีค่ะสิบแปดปีกว่าๆค่ะพี่น้องเขามาที่เนเธอร์แลนด์ เขามากับเขาเขา ก็มากับน้าเขานะก็มากับน้าก็มาอยู่เนเธอร์แลนด์ก็มาเจอผู้ชายเนเธอร์แลนด์ก็ เลยพอหลังจากสิบแปดปีก็แต่งงานได้เลยนะคะพี่น้องเขาบอกว่าเขามาตั้งแต่อายุสิบหกนะ แต่งงานได้เลย แล้วทีนี้พอนั้น ก็คุยกันไปมาหาสู่กันข้าวนอกนาก็ดีใจนะเพราะว่ามาถึงยังไม่เคยรู้จักใครเลยไม่มีเพื่อนเลยสักคนหนึ่งไม่รู้จักใครเลยแต่เขาก็เป็นเด็กข้าวนอกนาตอนนั้นอายุสามสิบเขาก็อายุสิบแปดกว่าข้าวนอกนาจำได้เขาบอกเขายังไม่ถึงสิบเก้าปีแล้วตอนนั้นจำจำได้ไหมคะพี่น้องตอนนั้นที่อะไรนะ คอมพิวเตอร์เพิ่งเกิดมาใหม่ๆนะ ตอนที่ข้าวนอกนามานะคอมพิวเตอร์เพิ่งมีแล้วก็ โทรศัพท์มือถือก็เพิ่งมีนะพี่น้องนะตอนนั้นนะ ที่นี่ยังไม่มีเลยที่เนเธอร์แลนด์แต่ที่เมืองไทยมีก่อนนะโทรศัพท์มือถือนะพี่น้องแล้วพอมีคอมพิวเตอร์พอดีอดีตก็ อดีตสามีอ่ะเขาทำงานอยู่ที่ เอ่อ เขาทำงานอยู่ในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมี อีเมลหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้าวนอกนายังไม่มี email address เขาก็เลย ตั้งชื่อ email address ทำ email address ให้ข้าวนอกนาแล้วถ้าเรามี email address เราต้องมี password ใช่ไหมคะพี่น้อง password คนเนเธอร์แลนด์เรียก password แต่อังกฤษพูดว่า password ใช่ไหมคะพี่น้องขา password นะ และทีนี้ต้องมี password แล้วคนไทยเด็กคนนี้นะเขาเขาเรียนแล้วเขาเขาเขาพิมพ์เร็วมากค่ะพี่น้องเพราะว่าเขาอายุยังน้อยเขาอายุยังน้อยเขาพิมพ์เร็ว แล้ววันหนึ่งเขามาบ้านที่บ้านข้าวนอกนาเขามาหลายครั้งแหละ แต่ครั้งนี้เขามานะ เราไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้เรื่องอะไรจำไม่ได้นะ ก็สั่งอะไรหรือดูอะไรอยู่ดูในอีเมลเขาบอกให้ดูในอีเมล เขาบอกให้ให้ข้าวนอกนาดูในอีเมลตอนนั้นข้าวนอกนาก็ยังไม่เข้าใจเรื่องเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะไรมากมายนะพี่น้องเพราะเราไม่เคยเรียนมาแล้วแล้วคอมพิวเตอร์มันก็ยังเริ่มมีมันยังไม่มีเมื่อก่อนใช่ไหมคะพี่น้องคะ แล้วทีนี้ ก็เปิดเปิดอีเมลดูแล้วเขามายืนอยู่ข้างหลังข้าวนอกนานะ ข้าวนอกนาต้องพิมพ์ password แล้วเวลาข้าวนอกนาพิมพ์นี่พี่น้องจิ้มเอาอ่ะก็เพิ่งเรียนอ่ะไม่เคยเรียนพิมพ์ดีดมาจากเมืองไทยเลยก็จิ้มเอาทีละตัวทีละตัวนั่นแหละแล้วเขาก็แอบมองแล้วเขาก็จำเอาเลย จำมองจำแต่ข้าวนอกนาแต่หิตแต่หิตนานแล้วว่าคนเด็กคนนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ ชอบพูดพูดง่ายๆพูดตรงๆนะพูดหยาบๆนะสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านนะพี่น้องสอดสอดรู้สอดเห็น เรื่องชาวบ้านอ่ะเสือกอ่ะอ่าพูดอย่างเงี้ยเสือก แล้วทีนี้ก็เปิดอีเมลดูกัน ก็แอบดู password ของข้าวนอกนาพอหลังจากนั้นหลังจากสองวันข้าวนอกนาเปิดดูอีเมล เปิดดูอีเมล กับพี่น้อง เอ๊ะ เห็นใครมาอ่านอ่านอ่านอีเมลของข้าวนอกนาข้าวนอกนาก็เลยถามอดีตสามีพ่อของลูก ถามว่าเธอเปิดอีเมลฉันดูเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็บอกไม่ไม่ฉันไม่เคยเปิด ฉันจะไปเปิดอีเมลของเธอดูทำไม แต่ข้าวนอกนาเขารู้แล้วค่ะพี่น้องว่าเขาไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้น ถ้าเขาทำอะไรเขาไม่ทำโดยพลการก็จะบอกข้าวนอกนาค่ะพี่น้องค่ะ ก็แต่ตอนที่เขา ยืนข้างหลังอ่ะเด็กผู้หญิงคนนั้นอ่ะนะอายุสิบแปดกว่าน่ะ ตอนที่ข้าวนอกนาเปิดอีเมลข้าวนอกนาเห็นแล้วว่าเขาอ่ะมอง เขาแน่นอนข้าวนอกนาไม่ได้ใส่ฟาร์มหรือใส่ร้ายใครเขาแน่นอนเลย ไปเปิดอีเมลดูข้าวนอกนาก็เลย พอวันหลังเขามานะข้าวนอกนาเรียกเขามาเขามาหาข้าวนอกนา ข้าวนอกนาเขารู้สึกว่ามันตะหิดตะหิดไม่ใช่มันไม่คลิกอะค่ะพี่น้องค่ะข้าวนอกนาบอกพอมามาเขาเปิดประตูเขาเขาก็เข้ามาข้างใน เขาก็มาถามนู่นถามนี่นะหลายเรื่องถามอะไรก็ไม่รู้ข้าวนอกนามาใหม่ๆแต่เขามาอยู่ตอนอายุสิบห้ากับน้าเขาอะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็มาถามข้าวนอกนาว่าไม่ใช่แล้วข้าวนอกนาเขาไม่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 อยากพูดแล้วค่ะข้าวนอกนาบอก เอาอย่างนี้แล้วกัน ข้าวนอกนาบอกไม่ต้องมาแล้วนะแบบอืม ไม่ต้องมาที่บ้านฉันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยข้าวนอกนาเป็นคนตรงกับพี่น้องต้องขอโทษนะก็เลยพูดตรงๆว่าไม่ต้องมาแล้วเขาก็ตกใจสะอึก เพราะนั้นเขาก็ไปบอกแฟนเขาว่าข้าวนอกนาพูดอย่างนี้ว่าไม่ไม่ไม่ให้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่ามา ก็เลยนั่นแหละพี่น้อง ก็ ก็เลย ไม่มาแล้วเขาก็ตกใจ เดี๋ยวนี้ตอนนี้นะยังเห็นเห็นอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเพราะว่าอยู่บ้านในในตำบลในละแวกเดียวกันกับพี่น้อง ถึงข้าวนอกนาบอกว่าเนี่ยเป็น เป็นประสบการณ์ของข้าวนอกนามาเล่าให้ฟังไง คนเรานะ ข้าวนอกนาว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปรู้เรื่องของคนอื่นนะพี่น้องนะเรื่องของตัวเองเยอะแยะทำไม่หมดค่ะพี่น้องทำไม่หมดเรื่องของตัวเองจะไปจะไปยุ่งเรื่องของคนอื่นทำไม จริงไหมคะพี่น้องก็เรื่องเล่าวันนี้ก็แค่นี้ค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณมากค่ะชอบ อยากเล่าค่ะเรื่องนี้อยากเล่าขอบคุณมากนะคะพี่น้องสำหรับรับชมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมนะคะฝากเนื้อฝากตัวข้าวนอกนาคนนี้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณมากค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ